โอ้โอ้ เอาครับเป็นลูกฟรีคิกของทางด้านคอกทครับโคกทนะกิติวิทยา จะได้เล่นลูกฟรีคิกขึ้นมายังไงตรงนี้เลนซันตีบอลมันจะซ้ายมาลูกขึ้นมายังไงลูกนี้จะใส่ซ้ายโค้งมามีผู้เล่นของทางด้านเทพศิริบุแคเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่ในแดนหน้าโยกขึ้นมาเปลี่ยนแกนไปทางด้านขวาเอาครับจะดึงทางด้านเจ้าชัยวัฒน์ชัยวัฒน์ดึงมาดูดบอลขนาดนี้โอ้โหดูดนมกล่องจะขนาดไหนเอาแล้วเว้ยเอาแล้วว่าส่งบอลเสียไปแล้ว เอาครับมา ทางด้าน เทพศิรินทร์บูแคครับจะได้เป็นลูกเริ่มเล่นขึ้นมาครับโดยทางด้านเจ้าจิติพัฒน์ครับ จะได้ตั้งเล่นขึ้นมาครับกรรมการบอกว่าเล่นนะมาไม่มีการถ่วงเวลาครับใส่โค้งขึ้นมายกยาวๆบอลถึงในแดนหน้าโอ้โหดูดว่าพักอกขนาดนี้เป็นที่พักใจของใครได้หรือเปล่าตีบอลมาจะให้ถึงทางด้านจอนปิดทางด้านปราบศัตรูพ่ายปราบศัตรูพ่ายทำยังไงปราบศัตรูพ่ายยังเสียบอลไปให้ทางด้านธนกิจธนกิจเกิดเที่ยงเกิดเที่ยงไม่เที่ยงไม่รู้ต้องไปดูไปที่สูจิบัตรเอาแล้วครับกลับมาในแดนของทางด้านเทพศิรินทร์ผู้แค่ เอาละครับมาบอลอยู่ที่ทางด้านสรวาวุธบัวรอยมาพ่อหนุ่มรูปหล่อที่เตะบอลในนิดหน่อยอ่ามาดูเรื่องนี้ธนกิจกับหลอกแล้ววิ่งไปเอาตีบอลขึ้นมาทางด้านเราโอ้โหมาลูกนี้ทางด้านโคกระท้อนมาระวังกันด้วยเอาละครับยังได้อยู่ทางด้านหมายเลขสิบสี่ของทางด้านโคก เทพศิรินทร์ผู้แคยังไงลูกนี้ตีบอลขึ้นมายังได้อยู่ค่อยๆกระเติกกระเติกขึ้นมามีเพื่อนวิ่งทีซ้ายเติมขวาแต่งเอาแล้วครับมาเข้าทางทางด้านจอนจอนแล้วก็จอนดูไอ้จอนไอ้จอนจอนจอนขึ้นมายังไงลูกนี้ตีบอลไปแดนกลางลูกนี้ใส่ขวายังไม่ใส่ใส่ซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ อาจารย์ข้างหลังเป็นอะไรเฮ้ย เฮ้ย กองเชียร์ดูด้วยดูด้วย เจ็บไหมหน้าเจ็บไหมหน้า ambulance ambulance ครับ แพทย์ครับผมฝากอุ้ยแกกระแทกกันนะ แกดีใจเกิน เออ กองเชียร์ก็ยังไม่สนฮะเล่นกันใหม่ไปกันต่อฮะ เฮ้ยเฮ้ยดูพวกก่อนหนู ฮะ รอเด็กเด็กหรือผู้ใหญ่อะ รอ ระวังกันด้วยดูข้างหลังด้วยโอ้เมื่อกี้คอเกือบหัก ไปกันต่อโอ้งงเลย ผมนี่งงเลยครับพี่น้อง พี่น้องลูกแม่ลำเพยดูพวกด้วย พี่น้องดูพวกด้วย โอ้เอ้ยเจ็บเปล่าเดินเซเซ อ๋อเดินเซเซ ไหวไหมนะ พยาบาลไหมฮะดูหน่อยฮะทีมงาน โอ้ อาจารย์เมื่อกี้เขาพุ่งล้มมันอ่ะคนใส่หมวกพุ่งล้มอ่ะเห็นป่ะ อาจารย์เขาพุ่งล้มอ่ะใบแดงแม่งเลย แล้วผมชอบเห็นแบบนี้นะพากพากไปแม่งตาแม่งโคตรเร็วเลย ขนาดพี่ขวัญนั่นลื่นตรงนั้นผมยังเห็นเลยพี่ขวัญขออนุญาตแซวนะครับโอ้โห เอาครับโอเคไหมลูก เจ้าปุณเมธโอ้ ตะคิวค่อนข้างตึงอะ
อาจารย์
โอเค
อาจารย์ คุยใครวะเนี่ย
โอเคไหมครับครูพจน์
อาจารย์
โอเคได้นะครับโอเค
อาจารย์
ส่งทางด้านผู้เล่นถอดทางด้านเจ้าปุณปุณเมธออกฮะไปส่งทางด้านหมายเลขสิบสามฮะโอ้ลงไปครับ ขออนุญาตนะชื่อตอนนี้เปียกหมดแล้วครับ ลบไปหมดแล้วโอเคไหมลูกถอดถอดเอาเชือกออกก่อนคลายเชือกหน่อยโอเค จานเห็นปะจาน เออไอเต้เมื่อกี้กล้องไลฟ์สดเห็นทันวะ เอ้ยภาพกีฬามันๆเลยอ่ะโอ้จีโน่บอกไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยมาอยู่สระบุรีเอง โอ้เอาละครับมาโคตรมานจตุรมิตรครับมาขอร้องล่ะปีหน้ามีอีกนะ โอ้ปีหน้าไปที่ไหนบอกผมด้วยฮะ โอ้ สวยกุหลาบฮะโอ้ไปที่ไหนบอกด้วยฮะไปด้วยครับ ไปด้วยช่วยยี่สิบบาทนะโอ้เหลือเชื่อเอาครับกลับมาที่สนามครับด้านเจ้าจอนคงซ้ำยังไงลูกนี้โยกขยับกับเคลื่อนมาเจ้าจอนโอ้โหดูสเต็ปไม่ธรรมดาลูกครึ่งไนจีเรียยังไงลูกนี้โยกครึ่งดึงหลอกมาทางด้านกรรมการบอกว่าลูกนี้ได้เปรียบเล่นต่อไป เอาละครับแม่ปราบศัตรูพ่ายตีบอลทางขวายังได้อยู่โยกมากระตึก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 โยกมาทางซ้ายตีบอลออกมาทางด้านปราบศัตรูพ่ายทำยังไงปราบศัตรูพ่ายปล่อยให้เพื่อนเล่นยังไงลูกนี้ยังอยู่ของในแดนของทางด้านเทพศิริภูเคกรรมการว่าฟาวล์เสียแล้ว ใจเย็นนะโอเค โอ้โห สุดมันครับคู่ชิงชนะเลิศสมแล้วในปีนี้จตุรมิตรสระบุรีครับ ทางด้านเทพศิริภูแคกับทางด้านโกกระท้อนกิติวุฒิ วิทยาโอ โอเค เอาแล้วครับแม่ เอาครับไปด้านหน้าโคกระท้อนครับจะได้ทุ่มมาด้านซ้ายทุ่มยกขึ้นมายังติดหัวของด้านเทพศิรินมุกแคยังไงลูกนี้ยังตูทางด้านผู้เล่นของลูกนี้กรรมการบอกว่าไปกันต่อครับเป็นหน้าฟาวเสียแล้วโอเคฟาวจังหวะแรกลูกขอโทษกันครับโอเคสวยงาม โอ้ ดูแลด้วยฮะครูบีดูแลครูเชาด้วยฮะ โอ้ปรับความเข้าใจกันแล้ว เหลือจะเชื่อ ว่าปรับความเข้าใจว่าพอครับผมไม่ได้ย้ายนะครับนะ ผมยังอยู่ เฮ้ยทำไมขำอย่างนั้นนะขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ เอาครับไปกันโลกกันใหม่ไปกันต่อครับจะได้เจ้าจิติพัฒน์ครับ ผู้เล่นก็ออกทางด้านเทพศิรินทร์ผู้แก่ครับมงมายังติดข้างหน้าของโคกระท้อนเอาละครับแม่บอลยังอยู่ในแดนกลางทำยังไงลูกนี้ตีบอลคืนมาทางด้านนี้ครับแม่เพิ่งส่งใหม่ๆครับด้านหน้าเซนเตอร์แบ็ก เอาละครับโยกกันใหม่ไปกันต่อยังอยู่ในแดนโอ้โหดูสเต็ปขาแบบหลอกขนาดนี้หลอกแม่ที่บ้านจะขนาดไหนเอาละครับเอาละเว้ยเอาละวาตีบอลขึ้นมาทางด้านหมายเลขสิบสี่ทางด้านยกขึ้นมายังถูกผู้เล่นเทพศิรินทร์เจ้าจอนเจ้าจอนจอนไม่จอนจอนไม่จอนไอจอนไอจอนเฮ้ยเอาเอาละครับมายังได้อยู่ที่ทางด้านโคกระท้อนตีบอลมาซ้ายยกบอลขึ้นมาทันไม่ทันเอาเลยเอามาทางงานดูสไลด์ระวังกันด้วยโอเคที่บอลเล่นกันไปกันต่อ เอาครับเจ้าจิติพัฒน์ครับลูกนี้ใส่ซ้ายยกบอลขึ้นมาโด่งๆตีบอลขึ้นมาให้ถึงกองหน้านี่โอ้โหยานกรใจเจ้าธนกิจครับยานกิจยานกิจ ธนกิจลูกนี้กรรมการว่ามีมือมีมือ vegetable มาเป็นลูกผักฮะโอ้โห เอาครับเล่นกันใหม่ไปกันต่อครับใจเย็นๆนะโอเคครับโอเคถอยเลย โอเคครับโอเค ขอบคุณมากลูกสุดยอดนะฝีเท้าดี โอเคครับเอาแล้วครับมาทางด้านโคกระท้อนตูมยาวจังหวะเดียวของผู้รักษาประตูในแดนยังไงลูกนี้ยังขุกขิกอยู่แดนกรรมการบอกว่าแฮนด์บอล
โค้ชนี่โค้ชนี่ ละเกียทีโค้ช ละเกียที ละ
เอาครับเป็นทางด้านเจ้าจิติพัฒน์ครับมาพอรอสปตครับผู้รักษาประตูของทางด้านเทพศิริมุแคตูมยาวจังหวะเดียวขึ้นมาลูกนี้ยังไงยังติดทางด้านเซนเตอร์แบ็กยังเข้าหัวของเทพศิริยังคุกคิกอยู่ในแดนของทางด้านโคกระท้อนกิติวุฒิวิทยาเอาละครับบอลมาถึงทางด้านหมายเลขสิบโดยยังไงลูกนี้ทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันธนกิจเรียบร้อยยังออกไปเสียแล้วว้าว แม่เล่นจินตาลีลาฉีกขานิดหนึ่งเอาละครับมาปล่อยบอลมาทุ่มมายังติดเจ้าสลาวุธว่าระวังกันด้วย เอาละครับเจ้าชัยวัฒน์ลูกนี้เตะบอลแทงแนวลึกไปให้ทางขวาอนุกูลนุกูลเจ้าอนุกูลยังไงได้ไม่ได้ทันไม่ทันอนุกูลลูกนี้เปิดมาระวังกันด้วยจังหวะปั๊มบอลฟาว โอเคครับ โอเคครับ โอเคดูน้องหน่อย ดูน้องหน่อย อาจารย์ดูน้องหน่อยคุณครูจะล้มแล้วเอ้ยดูเพื่อนด้วยไอ้หนุ่ม อาจารย์มีคนไหมแพทย์มีคนไหมโคกระทอน เซนเตอร์แบ็กตะคิวขึ้นเซนเตอร์แบ็กตะคิวขึ้นโอเค โอ้โอ้ โอ้ โอเคไม่รู้จะไปทางไหนเลยโอ้ครูพจน์หัวปั่นเลยซ้ายทีขวาที เอ้ยไอ้ไอ้อะไรวะน่ะมันใส่เสื้อ โอเคไหมครับ นี่ เอ้มิสเตอร์จอห์นจอห์น โอเค yeah โอ้ย ไอ้จอห์นไอ้จอห์น เออ เอาครับฟรีคิกของทางด้านโคกระท้อนครับกิติวุฒิวิทยาจะทำยังไงอะลูกนี้ อ่าจะเปิดเข้าไปอ่ะจะมีเพื่อนเก่งคอรอมงหรือไม่อ่ะมาดูมาชมอ่ะ เรียบ เรียบ ยังอยู่อ่ะเอาละครับช่วยกันสกัดไม่ได้เอาละครับใส่เกียร์แวนขึ้นมาแล้วเทพศิริบุแกแวนแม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 นระวังกันด้วยโอเค โอเค โอ้ ระวังอ่ะโอเค yellow card ครับใจเย็นลูกใจเย็นพอ พอแล้ว พอแล้วโอเคจับมือสุดยอดครับมา ใจเย็นใจเย็นนะ ค่อยๆเล่นลูกโอเคฟังผู้ตัดสินครับ โอเครู้เรื่อง ทุกวันนี้ดีหน่อยฮะเรามีโซเชียลฮะไลฟ์สดนะตัดสามารถแบบ นำไปโพสต์ได้ฮะโอ้โห เอาแล้วครับลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกของทางด้านเทพศิริผู้แขครับชูไม้ชูมือใส่สะดือเด้งมาเด้งไปเอาละเว้ยเอาละวะจะเป็นยังไงลูกนี้ขวาโค้งๆยังอยู่เอาแล้วครับสกัดออกมาได้เป็นทางด้านโคกระท้อนนะครับตูมมาจังหวะเดียวหวังที่เป้าหมายเจ้าอนุกูลอนุกูลนี่ครับแม่สดาวุฒินะรูปหล่อที่เล่นบาระวังกันด้วยโอเคได้เปรียบเอาแล้วครับมาระวังไซง่อยไซง่อยมาแล้วระวังโอเค โอเคครับในทุ่มมาเจ้าหมายเลขสิบเอ็ดนะ โอ้โหณัฐพัฒน์ครับกุดกลางนะลูกนี้ณัฐพัฒน์ลูกนี้ไปเป็นทางด้านธนกิจเปิดโค้งเรียบ ยังอยู่โอ้โหเป็นทางด้านเจ้าธนพัฒน์ณัฐพัฒน์ครับยังได้อยู่เอาแล้วครับแม่ระวังกันด้วยเจ้าจอนจอนยังได้บอลอยู่จอนยังอยู่ในซ้ายจอนดึงหลอโยกขึงดึงหลอกดูสเต็ปจอนสเต็ปสเต็ปสเต็ปจอนจอนเอาแล้วครับณัฐพัฒน์ใส่ขวา ยังอยู่อ่ามันหลุดบอลล้นมาถึงทางด้านมาเสาสองของทางด้านเจ้าอานากรโลกาอานากรโลกาโลกายังไงกรรมการพวกนี้บอกว่าฟาวโอเค โอเคดูเพื่อนหน่อยลูกโอเคครับมาเชิญครับ โอเคทีมแพทย์เชิญนะ โอเคใจเย็นๆฝั่งนู้นใจเย็นๆครับลูกโอเคครับขอบคุณครับ ไม่ไม่มีผลแล้วพี่ <laughs> ไม่มีผลแล้วเปื่อย ดูอะไรไม่ได้เลย โอเคครับโอ้ โอ้โห อ๋อตกใจ เลฟเฟอรี่ผมคิดว่าโทษหกนาทีใจผมหายแววเลยเอาครับมีการ ขยับตำแหน่งครับ จะถอดเปลี่ยนตัวครับถอดทางด้านธนกิจนะเกิดเที่ยงฮะ ออกครับจะส่งทางด้านผู้เล่น หมายเลขหกครับเจ้ารัตชาติครับบุตรจันทร์นะโอ้ลงไปฮะในช่วงท้ายๆของขึ้นเวลาหลังฮะ อ่า โอเคครับ เอาแล้วครับแม่ต้องรัตชาติครับส่งใหม่ๆครับแม่ สวยงามนะโอเคมายืนรอลูกโอเคไหวนะ โอเคนี่ยิ้มหวานนะว่ายังไหวโอ้นี่สาวมาเชียร์เล่นแบบนี้รู้เลยยังไหวเอาเอาแล้วครับไปกันต่อครับฟรีคิกของนาเทพศิริภูแคปั่นโค้งเข้ามาลูกนี้ตั้งคอรอมงมาเข้าทางของนายจอนจอนโอ้โหลื่นลูกนี้สไลด์สไลด์โค้งจอนคงซับปาดเข้ามายังไงลูกนี้ โอ้ยังอยู่ครับกิ้งหนึ่งใจเย็นๆลูกโอเค ขอโทษเพื่อนด้วยลูกขอโทษเพื่อนครับโอเคครับโอ้สวยงาม เอาครับแม่ลูกกันใหม่ไปกันต่อครับมาสำหรับทางด้านของโคกระท้อนนะครับมาเอาครับจะได้อยู่ทางด้านซ้ายกรรมการก็ฟาวเสร็จแล้วครับมาไปขัดขวางการเล่นนะของทางด้านโคกระท้อนนะ โอเคครับได้บอลขึ้นมาโค้งๆครับเปลี่ยนแกมาด้านที่ชัยวัฒน์เอาละครับเจ้าชัยวัฒน์ของทางด้านโคกระท้อนตีบอลมาทางขวาเอาครับแม่อนุรักษ์อนุรักษ์ยังไงลูกนี้โยกด้วยไหลก็ได้ออกมากรรมการบอกว่าลูกนี้เป็นลูกทุ่มของนาเทพศิรินทร์ผู้แก่ เอาชัว เอาครับมาลูกแม่ลำเพยครับแม่เทพศิรินทร์ครับจะได้ทุ่มมาครับ ไม่เกินครับโอเคครับสราวุธบัวลอยทุ่มมายังได้อยู่ทางด้านเจ้าอนุรักษ์กรรมการว่าลูกนี้ได้เล่นเล่นต่อได้เปรียบเล่นต่อไปยังขึงยังดึงยังรอเขี่ยไปได้ทางด้านเจ้าสราวุธยังไงเปลี่ยนแกนเล่นบอลสามเหลี่ยมสวยงามลูกนี้ตีบอลมาในแดนกลางเอาแล้วเว้ยเอาแล้ววะบอลอยู่หน้าโคกระท้อนโคกระท้อนทำยังไงลูกนี้มาเข้าทางของทางด้านเทพศิรินทร์ผู้แข่ เอาครับเทพศิรินทร์ผู้แข่ค่อยๆเล่นขึ้นมาครับมาทางด้านลงใหม่ๆครับหมายเลขหกครับโอ้เจ้ารัตชาติครับเอาครับกรรมการชูโทษเวลาบาดเจ็บสามนาทีต่อจากนี้ไป เอาแล้วครับ three minute time ครับมาสามนาทีต่อจากนี้ไปครับจะเป็นอย่างไรครับสามนาทีสุดท้ายในคู่ชิงชนะเลิศทางด้านฟุตบอลจตุรมิตรสระบุรีในปีนี้และจ้า เอาละครับมาบอลอยู่ที่ทางด้านของเทพศิรินดูใจเย็นนะยังคึงยังดึงยังรอบอลมาเข้าทางอาจารย์บอกว่า เป็นลูกทุ่มของทางด้านโคกกระทอน เอาละครับมาลูกทุ่มมาลูกนี้เรื่อยๆขึ้นมาบอลมาถึงเข้าทางของทางด้านผู้เล่นทางด้านเทพศิรินทร์ภูแคเอาละครับทางด้านเจ้านันทบัตรกุดกลางยังไงลูกนี้ยังคืนยังดึงยังหลอกเป็นลูกทุ่มของทางด้านโคกระท้อนครับจะได้ทุ่มขึ้นมาเอาละครับมาทางด้านป้าปราบศัตรูพ่ายบอลหลุดมาถึงทางด้านเซนเตอร์แบ็คของด้านเทพศิรินทร์ภูแคเป็นทางด้านเจ้าจอนจอนบอลหลุดถึงมาได้เพื่อนแทงซ้ายซ้ายมีเติมขวามีแต่งเอาแล้วเว้ยยังไงลูกนี้คึงดึงหลอกยังอยู่ในที่มุมธง โยกขึ้นมากระเตือกระเตือกกรรมการบอกว่าลูกนี้ฟาวโอเค โอ้โห เอาครับมาลูกนี้เป็นลูกฟาวครับของทางด้านผู้เล่นโคกระท้อนครับโอ้ดูเพื่อนนิดนึงลูกดูเพื่อนนะฮะ เพราะว่าช่วงในท้ายของเกมแล้ววันนี้เราเล่นมาทั้งวันแล้วตั้งแต่ ฝนจนถึงแบบอากาศเย็นนะ เอาครับมาลูกฟรีคิกของนาเทศศิริมุแคครับเป็นขวาโค้งๆครับ โอ้ยกมือให้สัญลักษณ์เพื่อนแล้ว ในแดนหน้าโอ้โหมีหมายเลขสี่ครับที่ลงไปใหม่ครับ มีสูงสูงเอาเว้ยใส่ขวาเรียบ เรียบโอ้ยฟอร์จูเนอร์ระวังด้วยเอาครับเล่นเร็วขึ้นมาครับทางด้านโคกระท้อนจะตีโต้กลับขึ้นมาโดยชัยวัฒน์ชัยวัฒน์จะใส่เกียร์แว้นหรือไม่ชัยวัฒน์มาให้ที่ทางด้านอนุรักษ์อนุรักษ์ลูกนี้หลุดออกข้างไป เล่นมาใกล้ๆทางด้านเจ้าชัยวัฒน์ยังได้บอลโยยังคืนยังยืนหนึ่งหลอกกรรมการบอกว่าลูกนี้เป็นทางด้านโคกระท้อนนะยังได้ทุ่มอยู่เอาแล้วครับมายังได้ทุ่มเล่นเร็วขึ้นมาเอ๊ะเอาบอลออกมาโอเคเอาแล้วครับมาลูกใหม่ไปกันต่อกรรมการบอกว่าไม่ฟาวครับลุกขึ้นลุกขึ้นมา ลุกขึ้นยืนแล้วหมุนหมุนครับเอาแล้วครับ ทีมงานเอาเอาเพียวเออเอาโอ้เอาเอา ทีมงานเตรียมตัวเลยฮะเราทำการรับรางวัลนะโอ้เอาแล้วครับมาทางด้านเจ้าณัฐพลครับขุดกลางขุดเชนยังไงลูกนี้ระวังกันด้วยครับลูกโอ้โหมันค่อนข้างลื่นครับแต่น้ำไม่ค่อยขังนะแต่เปียกน้ำนิดหน่อยฮะเพราะฝนมันตกครับเอาครับมาในลูกนี้จะซิ่งหรือไม่ซิ่งไม่ซิ่งซิ่งไม่ซิ่งแว้นไม่แว้นเจ้าปราบศัตรูพ่ายเข้ามาตีบอลมาให้ในแดนกลางของทางด้านโคกระท้อนเองถูกผู้เล่นของทางด้าน เทพศิริภูแคสกัดไปกรรมการเป่าหมด เวลา ระวังกันด้วยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันสไลด์เอาครับอ่าสวยงามครับเป็นภาพที่สวยงามครับทางด้านผู้เล่นทั้งสองทีมครับทางด้านโคกระท้อนกิติวุฒิวิทยาครับ กับทางด้าน เทพศิรินทร์ภูแคขอเสียงปรบมือให้กับผู้เล่นทั้งสองทีมไปแล้ว อะไรอ่ะ
เอาละครับ เทพศิรินทร์ผู้แคร์ครับ วิ่งลงมาในสนามครับพรุ่งนี้ขอทรายสองรถนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอให้ขออนุญาตให้ทีมงานปรับแต่งบอกผมครับให้ผมจะได้หลบ เอาละครับสำหรับผมครับครูตองทีมงานสายบรรลัยครับนักพากย์ที่ เป็นครูที่พากย์บอลได้นิดหน่อยครับวาจาใดที่ไม่สุภาพฮะผิดพลาดประการใดขอ